โอเคครับ วันนี้ครับผมก็จะมาสอนวิธีการดาวน์โหลด สมมุติคุณไม่มีครับคุณไม่มีเงินนะครับคุณสามารถดาวน์โหลด Minecraft ได้อย่างนี้เลยครับขั้นแรกครับเข้าไปที่ YouTube ครับ แต่คุณอาจจะไม่ได้แบบยังไงคือของฟรีนี่เนาะเนาะก็คงไม่ได้แบบไอ้นี่ เข้ามาที่พี่ซีลอสครับ พิมพ์ไปครับซีลอส
ใจเย็นๆเด้อ
ลอสนะครับ
สักเจ็ดห้าก็น่าจะพอแล้วมั้ง
ก็มานี่ครับซีลอส เข้าคลิปวิดีโอครับ
ก็เดี๋ยวรอเอาไปทำ
นี่ครับแจกบิวนะครับ
ตัว
<coughs>
แนนเดี๋ยวตัวแนนตอนล่าง
เมื่อคุณเข้ามานะครับ
ไปทำอุปกรณ์ฐาน
ให้กดนี้ครับ ลิงก์เบต้าบิวสี่ครับ
ขวาน นะฮะ pickaxe อะไรเงี้ยกันก่อนนะครับไม่ต้องเยอะอะไรมากมายขนาด
แล้วก็รอสักพักหนึ่งนะครับ ให้มันโหลด
มีหมูด้วยนะครับเราจะกินไหมก็
<coughs> รอสักแป๊บ
ต้องกินนะ
นะครับ
น่าจะต้องกินนะฮะเพราะว่า
ตกลงครับ
ตอนนี้เราก็
ไม่ยกเลิกตรงเนี้ยเพราะมันไม่ใช่ครับ
ไม่มีกินอยู่แล้วนะครับ
แล้วกดข้าม
โอเคนะครับเป๊ะฮะหินหมดพอดีเลย
หรือเปล่า
ก่อนอื่นเราต้องตัดไม้กันก่อนครับเป็นทรัพยากร
ใช่ไหม อ้าวไม่ใช่เหรอ
นะฮะ
เดี๋ยวขอ อันนี้อะไรไง
นะตัดไม้เป็นทรัพยากรใช้งานก่อน
อ่ะ กด กดดาวน์โหลดนะครับ
บ้านก็เดี๋ยวค่อยสร้างแล้วกันให้เรามีแบบมีลงมีแร่มีก่อร่างตั้งตัวให้ได้เยอะๆก่อนแล้วค่อยสร้างบ้านอีกทีนึงแล้วกันนะครับ
กดดาวน์โหลด อืมไหนช็อต เอ้า อืมไม่ ไม่ ไม่ต้องแปล
ตอนนี้แค่
โอเค
เอาตัวให้รอดก่อน
อ่ะกดอย่างนี้ครับ เมื่อกี้
ค่อยไป คิดมาก
แบงกดออกสังงั้นอะ
เรื่องบ้าน บ้านเราสร้างไงก็ได้ครับเราแบบฟรีสไตล์อยู่แล้วนะฮะ
<coughs> รอสักแป๊บ โอเคครับมีเดียไฟล์
อยู่ในอยู่หน้า
หนึ่งจุดสี่จุด
ไหนก็ได้ครับไม่ต้องอยู่หน้าก็ได้
สิบสี่ครับ ให้คุณกดดาวน์โหลดไปเลยครับ
อ่า
ตกลง
ซึ่งก็ตัดไม่ทิ้งครับก็ไม่ตัด
อันนี้ผมเคยโหลดไปแล้วไง ก็เลยแทนที่ไปครับ
เป็นคนแบบนี้ครับ
เริ่มโหลดครับ
ไม่ต้องคิดอะไรมาก
ขอตัดคลิปตอนที่มันโหลดเสร็จเลยก็แล้วกันนะครับ
ต้นไม้
อ๋อ เออ ใช่ครับ ลืม ระหว่างนี้ครับคุณจะให้เวลามันว่างทำไมล่ะ
ต้องแบบ ยาวๆเลยนะฮะ
กดมาครับครับพิมพ์ไปครับ
แถวนี้ก็
แล้วก็โหลด เอ็ม ซี พี อี Master มาเลยนะครับ
มีวัวมี กระตรงกระต่าย
มันช่วยเหรอเออ มันก็ไม่ได้ช่วยอะไร
หมาแมว
ไม่ต้อง ไม่ต้องโหลดก็ได้นะครับ
ครับ
อันนี้สำหรับตัวเกมแท้
ผมจะพยายามวิ่งๆนะฮะจะได้แบบค่าความหิวไม่ลดนะ จะพยายามเดินช้าๆเดินต่อช้าๆไม่อยากปล่อยฝัน
นะครับ
ให้มันหลุดมือ ซึ่งเราก็ไม่เจออุ๊ไม่กอด เป็นเหมืองที่น่าลงมากครับ
นะครับก็
เจ๋งเลยฮะ
คุณก็ต้องรอไปนี่แหละ
เราไป เอ่อเรานะครับ
รอรอรอ แล้วก็รอครับ งั้นก็ขอพอคลิปไว้ก่อน
โอ้
โอเคครับ เมื่อคุณโหลดเสร็จแล้วให้คลิกเข้าไปที่ไฟล์เกมนะครับ
ทำไมจะใจร้ายกับเราขนาดนั้น
แล้วก็ครับติดตั้งครับ
ฆ่าหมูแล้วไม่ได้เนื้อไม่เป็นไรก็ยังดีเฮ้ย
มันกำลังติดตั้งให้อ่ะ
เจอวัวแล้
ก็คุณก็คือคุณจะได้
ว
Minecraft
ก็เออไปนะฮะเราเป็นคนที่แบบ
ฟรีเลยนะครับ ก็ ถือว่าเปิดครับกดเปิด
ในบ้านก็เลี้ยงวงเลี้ยงวัวอยู่แล้ว
เป็นการที่ดีอยู่นะครับ ก็ต้องขอขอบคุณพี่ซีลอสด้วยครับ เนี่ยคุณก็จะบ้างเล่นได้ปกติเลย
ยิงนะฮะ
คุณจะเข้าไปในนี้ก็ได้ เออเห็นไหม ได้ปกติเลยนะครับ
มาด้วย
อืม อ่า
อ่าขุดดี
นี่ครับก็ปกติเลยนะ
ลาวา
นะครับ
โอ้กระตุก
มันก็อาจจะมีบั๊กนะครับ ก็
โอ้
ไงล่ะ
มากครับ
ก็ยังไงก็ดีกว่าไม่มีจริงปะล่ะ
อ่าเรียกว่าภูมิประเทศที่
เออเนาะ เออต้องคิดนะครับมันเป็น
เต็มไปด้วย นะครับ
แต่ว่าผมขอปรับ พอเป็นอันนี้ก่อน
ซึ่งก็ในอนาคตน่าจะได้ใช้งานนะครับ
ไม่ใช่ เฮ้ย จะฟิว
ไว้เรามีกระดูกเดี๋ยวเรามาเลี้ยงให้แล้วกัน
ถึงจะฉีบ ประมาณนี้ไหม
โอเคมีไก่มีวัวฮะ
โอเค นะ
ครบองค์ประชุมครับ กับ
คุณก็
นะที่
สามารถทำได้เลยนะครับ
เลย
ก็ใครที่ไม่พ่อแม่ไม่อนุญาตให้โหลด
เลี้ยงแล้วค่อยหา
ใช้วิธีผมได้นะครับ
เราต้อง
ส่วนถ้าคุณ
เลี้ยงตัวเองก่อนนะฮะ
ก็ให้ลบนะครับ ถ้าเกิด
เนี่ยอย่าเพิ่งไปห่วง
ถ้าเกิดพ่อแม่คุณให้ซื้อแล้วนี่เป็นอาจจะเป็นแบบ แค่เออเบื่อเบื่อก็เอามาเล่นทำได้นะครับ ก็ถือว่าเป็นวิธีที่ง่ายอยู่นะครับ ถือว่าง่ายเลยนะ
พร้อมใช้งาน
ก็เล่นได้จริงปะล่ะอ่ะใครโหลดแล้วเล่นไม่ได้ก็บอกผมก็ได้นะครับ เดี๋ยวจะมาสอนอีกทีหนึ่ง
เราจะกลับไปยัง
แบบเจาะรายละเอียดลึกมากนะครับ แบบลึกสุดๆนะ คลิปนี้มี intro แน่นอนยังไม่ถึงห้านาที yes sir
ตกค้างและ
ครับ นะครับ วันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ อย่าลืมกดไลค์ แชร์ และ subscribe กันด้วยครับ เย้